ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ TJ Pride Farm Hand นะ อันนี้อะไรเนี่ย ผมกดโดนแล้วเนี่ย โอเค ก็วิธีการรับนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาใน map Tommy Play เนาะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่า chapter 2 the Bruce ไปเลย แล้วก็กดคำว่า travel เดี๋ยวให้มันติดแบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็กด travel แล้วก็รอนะครับ มันจะพาเรามาตรงนี้เนาะ ให้เรากด space bar ค้างไว้นะฮะ โอเค พอเรามาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ท่านผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับ ก็ไอสีตรงเนี้ยมันจะเป็นถุงมือที่เราจะสอนรับต่อไปนี้เนาะ โอเค กลับมาแล้ว หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมปีนตรงนี้มานะฮะ อาจจะปีนยากเล็กน้อยเนาะ ก็พยายามปีน ครับ เล่นในคอมมันเวลากระโดดมันไม่ค่อยถนัด เพราะว่ามันสูง นะฮะ และขี้เกียจหยิบโทรศัพท์มาด้วย โอเค แล้วก็แบบนี้ โอเค หลังจากนั้นก็ให้เหยียบตรงนี้เลยนะฮะ มันก็จะพาเด้งมาตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ให้เรา ออบบี้มาทางนี้ โอเค แล้วก็ให้มาจุดนี้เลยนะฮะ นี่เนาะ มันก็จะบอกบันทึกใหม่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ พอเราเดินมาเนี่ย มันก็จะมีตรงนี้ให้เรากด ไม่ต้องกด คือเดินเหยียบไปเลย เนี่ย แล้วมันก็จะมีแบชขึ้นพร้อมกับของฟรีเนาะ ก็วิธีการรับ TJ Pride Farm Foam Hand ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็อย่าลืมซื้อกางเกงด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจด้วยนะ ก็สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย